เนี่ยทุกอย่างมันเปลี่ยนนะเราจะไปนั่งคิดว่าโอ้ยอดีตดีปัจจุบันไม่ดีนะ ทีนี้ใจก็กลุ้มใจใช่ไหมใจมันหลงปรุงอดีตไปไปปรุงไปถึงอดีต หรือกังวลไปถึงอนาคตอะไรนะ เราก็ทอดทิ้งสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดนะคือปัจจุบัน อดีตนั้นมันจบไปหมดแล้วคิดถึงมันมันไม่หวนกลับมา อนาคต ถึงจะไปกังวลยังไงนะ ยังไงวันหนึ่งเราก็ต้องไปเจออนาคตจนได้นะ เราไม่ต้องไปคาดเดาว่ามันจะร้ายแรงแค่ไหนทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเลย ในทางโลกก็คือทำปัจจุบันก็คือวางแผนการดำรงชีวิตของเรา ที่จะอยู่ด้วยตัวเองได้ จนแก่จนเฒ่าอะไรก็อยู่ไป ในทางธรรมก็คือพัฒนาจิตใจด้วยศีลด้วยสมาธิปัญญาไป ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ใช่มีแต่สอนให้คนหนีโลกนะไม่ให้พ้นโลกอย่างเดียวไม่ใช่ สอนให้เราอยู่กับโลกด้วยความไม่ประมาทนะ รู้ความจริงของโลกนะโลกนี้ไม่แน่นอนไม่ยั่งยืนไม่เป็นไปตามปรารถนานะ แล้วก็พยายามอยู่กับปัจจุบันอยู่กับความจริงนั่นแหละ แล้วก็วางแผนอนาคตนะ สำหรับชาวโลกก็ต้องวางแผนว่าอนาคตเราจะอยู่ยังไงด้วยตัวเองนะ ต้องวงเล็บไว้ด้วย อย่าหวังเลยว่าลูกหลานจะเลี้ยงมันถูกสอนให้เป็นวัวเป็นควายควายวัวควายมันยังมีพ่อมีแม่นะมันอยู่ด้วยกันเป็นฝูงนะ มันเหมือนนกนะโตขึ้นนะไม่รู้จักพ่อจากแม่แล้ว นี่เรากำลังใช้วัฒนธรรมของเดรัจฉานมากขึ้นมากขึ้นนะ งั้นอย่าไปคิดพึ่งคนอื่นเลยนะ วางแผนชีวิตเราต้องอยู่ด้วยตัวเองให้ได้ ในทางธรรมก็พัฒนาศีลสมาธิปัญญาไป มันจะช่วยเกื้อหนุนเรานะ ต่อไปพอเราแก่ๆเนี่ย พอเราแก่ๆอยู่ตามลำพังนะ แล้วก็มีศีลมีธรรมของเราเป็นเพื่อน ไม่ต้องมีเพื่อนหรือไม่ต้องมีลูกมีหลานอะไรก็ได้ มีลมหายใจเป็นเพื่อนหายใจออกรู้สึกหายใจเข้ารู้สึกนะ มันเป็นเพื่อนที่ดีนะอยู่กับเราจนวันตายลมหายใจเนี้ย คนอื่นไม่ได้อยู่กับเราจนวันตายหรอกเอาแน่นอนไม่ได้หรอก ลมหายใจของเรานะเป็นเพื่อนไปจนวันตายของเรา งั้นเวลา เรายังไม่ตายเราก็ดูแลเพื่อนของเราให้ดี หายใจเข้ารู้สึกหายใจออกรู้สึกนะ มีลมหายใจเป็นเพื่อนไป ให้ชีวิตมันจะสงบสุขนะ ค่อยๆ ฝึกจิตใจ อย่างเรามีลมหายใจเป็นเพื่อนอยู่เนี่ยใจก็ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่กังวล ไม่อะไรอาวรณ์อดีตเนี่ยเราอยู่กับปัจจุบันไป ชีวิตเราก็จะค่อยโปร่งค่อยเบา มีความสุข